ตอนนี้เราก็มานั่ง
ធ្វើណៃណានៅ ទីក្រែង ហ្មង
พักกินข้าวเที่ยงค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าน้องสั่งอะไรมาให้กินเนาะ
នេះ តា ធ្វើ ចង់ទេ ប្រាប់ថា ទូស្រែនៅឯឡា មេតា
เดี๋ยวเรามาดูอาหาร ที่นี่
ប៉ះនៅតាណា
มาขายเครื่องดนตรี
កលេ គេប៉ះនៅតាណា លើចាំ
នៅ ចិត្តប្រាសាទតាព្រំយកមកខាងកើតនោះ បន្តិចមក នោះ
ចាំមក នៅក្រោយ ចាំ
นี่ค่ะร้านที่เรามาซื้อ
ខាងកើតគេ មក
ប៉ុន្តែ តែ
มารอกินอาหาร
តែយកប្រហែលទេ បែក ឡានចង់បាន ជឿ
กำลังนั่งรออันนี้แก๊งของเรา
ចង់បានអាណាយើងយកទៅ
มาดูว่าข้าวเที่ยงมีอะไรบ้าง
នេះគេ ផង ជួយ ទួន
ទេ អ្នកប្រា
มาแล้วอาหารเรา
អ
มันคืออะไร
នេះធ្វើយើងអ្នក ទូលក់
ឡង បាននេះបានប្អូន
បាទ
ដើរលេងទិញការទិញអី
อ๋อแกงอะไรสักอย่าง
ទុកហូប ឯនៅនោះ អ្នកចាត់ ក៏បាន
តប ជួយពី នេះចេះ
แกงอะไร
អីហូបទៅ
មិនទេ
แกงส้มเหรอ
យកไก่มั้ง
แกงอะไร
มาจูเปรยไหมน้อง
ព្រៃ អី
ព្រៃ
จุบเลย
យូព្រៃកៃ
คืออะไร แกงไก่เหรอ
แกงไก่แกงส้มไก่
แกงไก่ แกงส้มไก่
เปรยសាច់មាន់
มีมะเขือด้วยนะ ใส่มะเขือด้วยไหม
ใส่มะเขือด้วย
แล้วก็ใส่อะไร
แต่หลายอย่าง
เนาะ
หาชิมดูดิอร่อยดี
อืม อร่อยดี เขาบอกว่าอร่อยดี เครื่องดนตรีรู้จักกันเหรอ
បាយនៅ នឹងស្លា ក្រង
อืมไม่รู้จักแกขายของ
อ๋อ ก็คุยกันเหมือนรู้จักกันเลยเนาะ
เลย <laughs> คุยยาวเลยนะ
នេះ នេះ ណា
<laughs> คุยกันยาวเลยเหมือนรู้จักกันมาอีกแล้วนี่คืออะไรคะ
คนตรงตรงคนคนซื้อ
អឺនេះនោះអីនេះ ណា
ฮะ
คนซื้อสัตว์ไม่เหมือนแต่คนเมื่อวันที่เข้าใส่
เออ
ចោតណា ករយ
สดเช้าสดข้าวเลย
อันนี้คืออะไร
ไปถามอาเป็นเอาเงินเขา
เงา ជ្រក់
หื
เงาជ្រក់
แกงอะไรไม่รู้
អូមក
โอ้นี่
แกงปลา
ស្លាក្រងមកចុះ មក
แกงป้าแกงส้มเหมือนกัน
อืม แกงส้มปลา โอเค
อืม
เออ
អឺនេះ ពងបាយ នេះពង ទឹកកំង
กีรันมีมุยย่อม
បាទគិត នៅ
នោះ
แกงส้ม
គិត មកពី
ចនោះមក
ไก่อันนี้
ទេបាន ទៅ
บาท
แกงส้มปลา
ផ្លូវ នេះ
នីម
แล้วก็
ទៅស្លា
ง่ายนะ
จะมีส้มตำ
បាន តែអត់
กี่ง่าย
มั้งเห็นไหม
យកចាន
มาตอนมุก
เออ
បាយ
เม
อันนั้นอะไร อันนั้น
បាទ
វិលទៅ នេះវិញ
บายเหรอ
បាយ
គិតនៅ ខាងណា
อ๋อ อันนี้เป็น
នៅ
ផ្លូវ ប៉ោយប៉ែត
ข้าวค่ะข้าวอีกหม้อหนึ่ง
អរេ នៅឆៃភូមិวัดเมืองเงียว
វានេះ
เปิดเผย
លោកនេះ
ហើយគេសាក់មើលសាក់
ព្រៃយ៉ាង
ចាំ
គឺអាបាយមកហ្នឹងលេងច្បាប់វានេះលោក
ចាំហូបបាត់
มีต้มไก่ ต้มปลา แล้วก็ส้มตำ ส้มตำน่ากินอร่อยไหม ชะงันไหม
งั้น
จะงันไหม
ងាញ់
งันไหม
ងាញ់ងាញ់
งัน มากินข้าวด้วยกัน
អូខេនេះឆ្ងាញ់យ៉ាងនេះ
เหรอ
ងៅជ្រក់ឆ្ងាញ់យ៉ាង
ชะงันไหม
อันนั้นอร่อยกว่า
ชะงันทั้งสองอย่าง อันไหนอร่อยกว่า
อืม
ต้มปลาเนี่ยเหรอ อืม สดน้ำอร่อย มาทุกคนกินข้าวด้วยกัน
អំ ណាចសុំសមមួយ
ញ៉ាំណាយកទឹកមេទៅណា
อืม
อืมที่ความน้ำมู
អញ្ចឹងណាទឹកនេះអោទឹកអស់
อืม
អានេះចឹងហើយ
อืม อืม
គឺព្រៃអត់
หลายคนบอกว่าจะงัน
อืม
បាយទីឡា
បាយធ្វើក្នុង
เขาจะใส่ใบกะเพราด้วย ต้มเขาอะใส่ใบกะเพรา
ใช่ แกงส้มต้องใส่ใบกะเพรา
เหรอก็หอมดีนะ
อืม
อืมทำให้มันหอม
ខ្ញុំ
ลอง
อร่อยอยู่อืมก็หวาน
បាន តែពេលវា ស៊ី ឡានអីចូលទៅ
พี่กินยัง
อืม
វាឡើង ហែវ
เราไม่ชอบหวาน
พี่ลองยัง
ลองกัน
เอาเอาอะไรตำ ปูเหรอ
ណា
ปูหน้า
អឺហង
นะหมดแล้วอาหารเที่ยงของเราวันนี้
ខ្ញុំអត់អត់ប៉ិនដើរដែរ
นี่ แกงไก่ ใส่มะเขือด้วย เผ็ดใช่ไหม นี่ค่ะใส่มะเขือ
มันได้ยัง
ได้ไอ้ลวก
เตอเตอ
ไปโจ้ตุกประจำห้าง จะประจำห้างเลย
ทีเผ็ดเหรอ
เผ็ด
สดน้ำ
ไม่ต้อง พอแต่ ตอนมาตอนนั้น เพื่อแกงส้ม ลูกตาลให้กินไหมตาลอ่อน
จำไม่ได้
อะไร จำได้ไหม
<laughs> จำไม่ได้
ปลาซิวอะไงตอนนั้น
จำไม่ได้อะสุธี
ผมจำได้ตอนนั้น
นะ ว่ากินอะไรบ้าง
แต่ก่อนมันมีไฟมันมืดใช่ไหมล่ะ
แต่
លែងលក់ហើយឥឡូវ
นะ
លែងមកដុំបងឯងនោះ
លក់
នៅលក់ដល់ថ្ងៃ
លក់ហង
អឺ
វាមិនសូវឆ្ងាញ់ទៅ
ดูอันนี้เป็นน้ำตาล
ដូច
น้ำตาล
អឺ
โอ้ยนี่ไง
ទៀម គេមកលើសោះទៅ
ខ្ញុំចាំតែសាកមើល ឆ្ងាញ់អត់
น้ำตาล
ដូចថាវា វាស្ដាយកាត់គ្រឿងខ្ញុំទៅ
ปั้นเอา ข้างในมันมีถั่วเออข้างในมันมีถั่ว
ម្ដងមកចាស់ គ្រឿងហ៎
เข้าใจ
อืม
เขาเปลือก
បងរៀងចាស់ គ្រឿង ឆ្ងាញ់ណាស់
ข้างในเป็นไส้ถั่ว
ដូចថាចុះគ្រឿងច្រើន
สิบบาทนะคะเนี่ยสิบบาท
นี่แหละสิบบาทแพง
โอ้โหแพงไหมสุดแพงเนาะ
បាក់ចំណេញដែរ ហ្នឹង
แพงสิ
បើបន្លែថ្លៃ បាក់ចំណេញតែនៅ នេះបន្លែវា ធូរដែរ
บ้านเรานี่ห้าบาทก็ยังว่าแพงนะเนี่ย
ที่มีสิบบาทเนี่ยของกิน
โอ้สิบบาท หรือว่าเขาจะอร่อยวะ
ลองดูดิ
สุธี ว่าไม่ลองแล้วของหวาน ง่วงแล้วนะน้ำตาลง่วงเหรอ
ง่วงให้นอนพักพักก่อนจะไป
បងទៅតិច
อิ่มแล้วค่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
นอนพักสักพักก่อนไป
กินหมดแล้ว ร้านอาหารที่เรากินอยู่ตรงข้ามกับสระน้ำ ตรงข้ามกับสระ ก็จะมีพนักงานเรียกลูกค้าเข้า
មើលនោះមើលមើល
มีรถจอด หลายคันอยู่ ก็น่านั่งเหมือนกันนะคะมีเขามีเปลให้นั่งด้วย ไม่ใช่ติให้นอนเขามีเปลให้เรานอนด้วย ข้างในก็มีข้างนอกก็มี น่านั่งเหมือนกันนะ มีเปลให้นอนใครอยากจะนั่งก็นั่งใครอยากจะนอนก็นอน
อันนี้วัว เดี๋ยวดูเลยดูลมปราณโมก็ดูได้แต่ต่อตก
สุธี เขาแขวนไว้ทำไม
เขาแฟนไปทั้ง
เบียร์อังโก
เฉยๆเลย
ฮะ แขวนไว้เฉยๆใช่เหรอ
ใครอยากตั้งเบี้ยเนี่ยเขาก็
เหรอ
ก็มีขาย
อ๋อเขาแขวนไว้ว่าที่นี่มีเบียร์เหมือนกันพี่นึกว่าแขวนไว้
ก็ว่าจะแฟนไปทั้งนั้นนะเขาทำมันสวยเลย
เออเขาก็แขวนไว้ทั่วเนี่ย เขาแขวนไว้ทั่ว
เออ แล้ว
พี่ก็เลยว่าเขาแขวนไว้ทำไมนะเต็มเลย
แฟนไหนมันสวย
ไม่ใช่ใช่เหรอมันสวยเหรอ
ใช่ แต่ทำท่า
พี่ว่าเขาแขวนไว้ไล่ไล่ไล่แมงวันไหม
ไม่ใช่
เหรอไม่รู้อะเนี่ยแขวนไว้เต็มเลย ในร้านก็เต็ม
เขาตบแต่ง
ข้างนอกก็เต็ม
เขาตบแต่งลานเขา
เอาขวดเนี่ยนะ
ใช่
<laughs> โอเค นี่ค่ะ งงว่าเขาแขวนไว้ทำไม ไม่ใช่อ่ะตกแต่งอ่ะพี่ว่า
แต่ว่าขวดอังโก
ไล่แมงวันแมงวันมีไหมเนี่ย เรากินข้าววันเนี้ยมีไหม
ไม่
យក ទៅតា
ไม่มี
ทุกครั้งที่เรากินมีไหมมี
ទៅត្រាប់បៀដាក់ភ្លឹងពោអីអូ
เป้า
ไม่รู้อ่ะ
อังกอร์แต่ไม่
ไม่รู้เขาแขวนไว้ทำไม
ครับเปลี่ยนตัวอังกอร์
<laughs>
บัส
เดาเอาค่ะ โอเค
មោទនជាតិ
<laughs>
ខ្មែរ
เราก็อิ่มกันแล้วเราก็จะไปต่อนะคะทุกคน
ហើយ
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ปราสาท
ตัวยำอ่ะ
ต่อไป ปราสาทอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวถึงเดี๋ยวก็จะบอก จำไม่ได้
ตะพรม
បាយស៊ីមើល
จะไปตะพรม
อะไรแปรๆนะ
เขาก็มีกำลังดาวจะตวนไทย
อะไรแปรๆน่ะก่อน
តែតែ
ไปแปรตาพรม
กัดกำลังมาไป
ปราสาทเอ้ยดอลมุนตะพรมอ่ะ
ปราสาทอะไรแปรๆอ่ะ ที่อยู่ทางเนี้ย
แปรรูป
เออแปรรูป
เอาไปลูก เติง
ปราสาทแปรรูป
ทางนี้
หืมทางนี้ไม่ใช่เหรอที่เขาทางนี้นี่
ทางนี้
นั่งไหน
หลงทิศอีกแล้วนะ
โอ้
เนาะหลงทิศแล้วเนี่ย
តែតែខ្ញុំវិញ
โอ้มัน
หลงทิศ
ลืมป่ะ
อืมอืม
อืม
มันลงทางแล้ว
คนขับรถหลงทิศตลอดเลย ต่อไปก็จะไปปราสาทแปรรูปค่ะเอามาขายไอติมอ๋อไอติมแท่งไอติมโบราณบ้านเราค่ะทุกคน
ก็ต้องเปิด
ไอติมแท่ง มีอะไรบ้างเหลืองๆทุเรียนไหม
อันนี้ทุเรียนครับ
เฮ้ยก็มีทุเรียนด้วย
ก็อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นเผือก
อ๋อน้ำควัน มัน
เผือกอืมอันนี้เผือก
เผือกไอ้นี่มันเป็นมัน
มันฮะ
มันเอเป็นมะพร้าว
ทุเรียน มะพร้าวอันสีขาวมะพร้าว
นั่นแหละ
อันนี้เป็นเป็นเผือกไอ้นี่เป็น
ไอ้ไอ้ที่แดงแล้วมันเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ เออแล้วก็เอ่อมะพร้าวโอเคเอาอะไรบ้าง
อันนี้มัน อันนี้มันช็อกโกแลตด้วย
ไหนอันอันนี้อ๋ออันนี้อันนี้เป็นช็อกโกแลต
อันนี้มันช็อกโกแลต เนอะช็อกโกแลตเลยเขาเรียกว่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอเค
ใช่
นี่ค่ะ ไอติมแท่งบ้านเราเอาอะไรบ้างมาเอาอะไรบ้าง
แล้วเปิดนะ
ครึ่งตัวละสิบบาทเอง
เออ
บาทห้าบาทมันได้น้อยเดียว
เหรออ๋อห้าบาทได้หน่อยเดียว
อ่าครึ่งตัวละสิบบาท
ห้าห้าบาทได้เท่านี้ไม่ได้เหรอ
สองคน
ไม่ได้เลยมันขาดผมเลยนะ
เหรอ เหรอขาดทุนใช่ไหม
เขามันหักนะใช่ครับ
ขาดทุน
เขามันหักเงินผมนี่ต่อ
อย่างเงี้ยเนี่ยทุกทีเนี่ยสิบบาทอะใช่ เออ เอาใครเอาเอาอะไรบ้างสั่ง
เอา
เอาเหมือนกัน
ตัดอันนี้อันนี้เอาตัดครึ่งวะ
เฮ้ยทำไมตัดครึ่ง
ไอ้โยนยังวะ
ทำไมไม่เอาเต็ม
อืมเอาครึ่งกินไม่หมดหรอก
อ๋อกินไม่หมด
กินไม่หมดเอาครึ่งเอาให้เด็กน้อยเอามีอะไรปะ
ให้เด็กน้อย ให้น้ำตาลจ้ะ
โยนยังวะ ไปอยู่มากันนะ
เอาอะไรมั่งใครเอาอะไรสั่ง สั่งเลย น้องลูกอะเอาอะไร
นี่สองคนกับผม
โอ้ก็กินคนละอันเนี่ย
ไม่เอา
เอาเอาทุเรียน
ครึ่งหนึ่ง
เอาทุเรียนไหมเอาสิบบาทบ่
พี่เอาทุเรียน เอาสิบบาทมียี่สิบบาทไหมเอาสองอันเหรออันนี้ละยี่สิบบาท
มี ใช่ใช่ใช่
ภาษาไทยไม่ไม่ได้
เอาเอายี่สิบบาทบ่
โอ้โหพี่จะกินหมดนี่เอาสิบบาทพอเออ
เอาเอาสิบบาทพอ ผมไปเมืองไทยแล้วยี่สิบปีกว่าแล้ว
ยี่สิบปีผ่านมาแล้ว
ใช่เพิ่งมาอยู่นี่สิบปี
อ๋อ อ๋อเพิ่งมาอยู่นี่สิบปีโอเค
ไม่บ้านผมอยู่ไปแปดดงอลันนี่เอง
อ๋ออยู่ใกล้กันมันก็พูดได้สิเนาะ
เออมันรู้จักกุ้มน้อยไหม
ไม่รู้จัก
ว้าวไม่รู้จักกุ้มน้อยแล้วเป็น
พี่ไม่ได้อยู่
หลาวทั้งหมดเลย
เออเหรอพี่พี่ไม่ได้อยู่แถวนั้นเด้
บาทยี่สิบ
สอง สามสี่
สามสิบ สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท เอาอีกไหมทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
អត់មាន
ทำไมอ่ะไม่กินเหรอ
អេត
กินอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว
โอ้โห สี่สิบห้าบาทไม่มีไม่มีไม่มีสี่สิบห้ามีแต่เงินเรียนเอาเท่าเท่าไหร่
เออเอา ให้เงินเดือนสี่
เรียน
ឲ្យ នឹងតាម
พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อย
ให้ห้าพันให้เขาทอนห้าบาท
นะ
นั่นแหละ
ให้ห้าพันให้เขาทอนห้าบาท
อันนั้น
อัน
อันนี้มี
ให้
นี้แบ่งร้อยอันนี้แบ่งร้อย
หมื่นหนึ่งทอนให้ห้าสิบห้า
เจอปรับบุญเปือนบาท เอาที่หรอบ บุญเปือนสามร้อย
อยู่บ้านเราก็ดีเนาะ เออสบายดี
ดี
ทำเล็กๆน้อยๆพออยู่พอกินก็พอ
ได้
ไปอยู่เมืองไทยก็ลำบากเหมือนกันถ้าเกิดไปไปไม่ถูกที่อ่ะ
โอ้ยวันหนึ่งก็ได้
เราธุระในน่ะ
ไป
วันหนึ่งก็ได้วันไหนก็สามร้อยวันไหนก็สองร้อยห้าสิบเนี่ย
กำไรเหรอ
อืม
กำไรเนี่ย
เออก็ยังดี
ก็เดินเกลือจะตายแล้วอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้อยู่บ้านไง
ไม่เป็นไร
ได้อยู่ใกล้บ้านเราใช่ไหมล่ะ
แต่มันเหมือน
นะครับ
ไปเมืองไทยก็อยู่ที่ดีก็ดี
ทำงานก่อสร้าง
ดีใช่
ใช่ไหมอยู่ที่ไม่ดีก็ลำบากหน่อยนี่ทุเรียนด้วยเนี่ย
បើស៊ូកើតដល់កើតនិយាយប្រាប់វិញយើងអត់ស្គាល់ភាសាកើត
อืม
អត់ ប្រាប់បាទ
กลิ่น กลิ่นรุนแรงมาก
ทุเรียนใช่ไหม
<laughs> กินทุเรียน
គឺថា
หวานปะ
<laughs>
หวานเจี๊ยบเลย
หวาน
និយាយថា
หวานมาก
ហូបបាយអញ្ចឹងបើកើតប្រាប់ថាហូបរួចហើយគឺ
อืม
យើងអត់ប្រាប់ បាន
เรียนได้บอ
ไอติมโบราณ
អញ្ចឹង
ที่บ้านไม่จะไม่ค่อยมีแล้วนะที่บ้านที่บ้านเราไม่ค่อยมีแล้ว
มีแล้วเขาทำ
อืม
យើងអត់ទៅចាប់បាន
ทำใหม่
ប្រាប់បាន
ทุเรียนที่นี่แพงมาก
โอ้แพง
បើបើ
เมืองไทย
โห
สอง
ไม่เคยแพงเท่าไหร่หรอกทุเรียน
รวยละสองร้อยกว่าพ่อแม่พี่
สองร้อยห้าสิบ
ใช่นี่มัน
น้องกินแบบนี้ก็แล้วกัน
สามร้อยสามร้อยก็มี
อืม
สองร้อยห้าสิบก็
เดี๋ยวนี้เหรอ
តែ បើសិន
มี
ก็
ថាខ្ញុំ ឧស្សាហ៍
หมู่บ้าน สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
อืมสองร้อยห้าสิบสามร้อย
มันมีมันมีตาม
กินแบบนี้สิบบาท
คนจีนดิ
<laughs> โอเค
กีเดรุนมุราเนี่ย
อ๋อเต้เลิกเลิกเลยគេលុកតលាក់មកពេលបថាខ្ញុំលក់អស់ខ្ញុំទេគេលមកមកយកណាបើ ថាបើខ្ញុំលក់ទៅអស់ចឹងខ្ញុំចេះតែរុញទៅទៀត។
อ๋อ